เอาโต๊ะมาหัวเอาโต๊ะมาหัวเออวิ่ง อ่านุบาลมาเร็ววิ่ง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 มาแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเร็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 วเอาวิ่ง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 มาเร็ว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  มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออวิ่งวิ่ง นักเรียนดูสมาชิกของตัวเองซิว่าเพื่อนคนไหนของเรายังไม่มา เขาติดอยู่ในอาคารหรือเปล่าดูซิดูใครขาดใครคะ เอาเพื่อนไปไหน เอาเอาเช็ค เอาเร็ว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 ครบยังคะอ่ะมองหน้าเพื่อนสิว่าวันนี้จะเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าจะเกิดหรือว่าไม่เกิดนะคะเพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะรู้จักไหมรู้จักแผ่นดินไหวไหมหนูได้ดูข่าวไหมล่าสุด แผ่นดินไหวที่ไหนคะ อ่ากรุงเทพแต่ว่า จุดตั้งต้นอยู่ที่จังหวัดอะไรนะ ชลบุรี มาจากประเทศอะไร
พม่า
พม่า เออนะคะแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวทีนี้แผ่นดินไหวเนี่ย มันจะมีวิธีป้องกันอยู่นะคะมีวิธีการหลบเราต้องป้องกันตัวเองเมื่อกี้เขาก็เลยซ้อมแผนเผชิญเหตุนะคะถ้าเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ